เอารถมาเคลมซ่อมตัวถังสีตรงนี้ ช่างที่ทำสีให้ผมนั้นลาออกกระทันหันครับ เมื่อไปที่ศูนย์ไม่มีรถ รถผมไม่มีในนั้น ก็โทรไปสองครั้ง ไม่มีคนรับสายนะครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกงานแล้ว เยี่ยมเลย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริง แล้วเขาก็หายไปไม่ตอบ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในการซ่อมรถ BYD ครั้งแรกของผม เผื่อใครที่กำลังจะซื้อรถไฟฟ้าแล้วกังวลว่ามันจะซ่อมนานไหม จะเหมือนรถน้ำมันไหม คือรถของผมเนี่ยประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับมันไม่เป็นอะไรมาก ก็เลยคิดว่าจะมาทำช่วงต้นปีนี้ โดยหาศูนย์ที่เคลมประกันของผม ซึ่งของผมนั้นเป็นประกันของกรุงเทพเลยมองว่าที่ที่มันสะดวกและใกล้ผมที่สุดก็จะมีที่รามคำแหง แล้วก็จังหวัดเพชรบุรี จริงๆแล้วผมซื้อตัวรถที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็น่าเสียดายที่ราชบุรีนั้นไม่ได้เคลมประกันของกรุงเทพ ผมก็เลยเลือกเพชรบุรี ซึ่งมันใกล้บ้านของพ่อแม่ผมตัดสินใจเลือกที่นี่นะครับ ซึ่งผมก็เข้าไปในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ทางศูนย์ BYD เพชรบุรีนั้นตอบดีมากๆ คุยแบบเป็นกันเอง ส่วนรถที่ให้ใช้ระหว่างซ่อมนั้นทาง BYD เราไม่มีให้นะครับ เขาบอกแบบนี้ จากนั้นทางศูนย์ BYD ก็บอกให้ผมเนี่ยขับไปข้างหลังได้เลย ผมก็ขับไปที่ศูนย์ซ่อมของ BYD พอขับไปจอดปุ๊บทางช่างก็บอกว่าเอาโทษนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ครับ ให้ขับไปที่ศูนย์มิตซูบิชิอ่า ก็อีหยังวะ ก็รู้สึกแปลกๆว่าทำไมเราต้องไปเข้าศูนย์มิตซูบิชิด้วย ก็ทำตามที่เขาบอกก็คือขับไปที่ศูนย์ของมิตซูผมก็คิดเองว่าอาจจะเป็นเหมือนกับเจ้าของเดียวกันอะไรประมาณนี้ ผมคิดของผมเองนะ ซึ่งทาง BYD อาจจะไม่มีช่างทำสี ผมก็เลยขับไปที่ศูนย์ของมิตซูบิชินะครับ ก็ไปติดต่อที่ศูนย์มิตซูบิชิตามที่เขาว่านะครับ แล้วก็บอกว่าเอารถมาเคลมซ่อมตัวถังสีตรงนี้ ก็รู้สึกประหลาดนะครับ เหมือนเป็นแกะดำ เราเป็นรถไฟฟ้าคันเดียวในนั้น แล้วคนก็เยอะรถหลายคัน ก็จะรู้สึกแปลกๆซึ่งพนักงานของมิตซูก็ทำเรื่องให้นะครับ พูดจาดีคุยดี ค่อนข้างที่จะใช้เวลากระชับมาก เดินเข้ามาบอกว่าค่ะ แล้วเขาก็ถ่ายรูปให้เราไปรอประมาณ ห้า นาที แล้วก็เดินมาบอกเราว่าเสร็จแล้วค่ะ ครับ ค่อนข้างที่จะกระชับฉับไว จากนั้นก็ขอแอดไลน์ผมไว้ แล้วก็บอกให้ผมนั้นกลับบ้านได้เลย เป็นการสนทนาที่ค่อนข้างจะมีมิติที่รวดเร็วทันใจนะสำหรับคนที่ใจร้อนเนี่ยที่นี่เหมาะมากก็คือค่ะเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นผมก็กลับบ้านมานะครับ ประมาณวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ทางศูนย์มิตซูก็แจ้งมาว่าการเคลมประกันนั้นได้รับอนุมัติเรียบร้อย กำลังสั่งอะไหล่ให้นะคะ ถ้าเกิดอะไหล่มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะติดต่อมาทางผม แล้วก็ให้เอารถไปซ่อม เวลาก็ผ่านไปจนลืมว่าผมนั้นเอารถไปเคลม และแล้ว ศูนย์ก็แจ้งมาว่าวันที่หกเดือนสามเนี่ยอะไหล่มาแล้วเข้าไปทำได้เลยนะคะใช้เวลาตั้งแต่วันที่ผมเอารถไปเช็คเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งวันก็ นานไหมถ้าเป็นสำหรับผมผมพอรับได้นะครับเพราะว่าผมยังใช้รถได้อยู่แต่ถ้าเกิดรถผมวิ่งไม่ได้ผมรู้สึกว่าแม่งนานชิบหายอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ประเทศจีนมันก็เลยต้องใช้เวลานานทีนี้พอถึงวันที่หกผมก็เอารถไปทำตามที่เขาได้นัดหมายเอาไว้นะครับซึ่งทุกอย่างมันดูเร็วมากเหมือนรีบทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดนะครับคือเราไปถึงเนี่ยเอากุญแจให้เขาปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าค่ะ กลับบ้านได้เลยค่ะ อ่าครับ ผมก็เลยถามว่ามันจะเสร็จประมาณวันไหนครับผมจะได้วางแผนถูกว่าหยุดงานกี่วันแล้วมารับรถวันไหนอาจจะแวะไปเที่ยวทะเลด้วยในวันที่มารับรถอะไรประมาณนี้ศูนย์ก็แจ้งว่าวันที่สิบสามเวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ยรถจะเสร็จแต่ถ้าเสร็จก่อนจะแจ้งไปนะคะซึ่งเฮ้ยมันว้าวอ่ะไม่ใช่แค่บอกว่าวันที่รับแจ้งเวลาด้วยเฮ้ยมันเหมือนกับทำให้เราเนี่ยสบายใจนะครับซึ่งผมประทับใจสุดๆในจุดนี้จากนั้นผมก็ขับรถกลับบ้านอย่างสบายใจนะครับโดยกลับมาใช้รถน้ำมันอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมือนคนขับรถไม่เป็นนะครับ พวงมาลัยแม่งโคตรหนักเลย ด้วยความที่รถไฟฟ้ามันขับง่ายและสบายกว่ามากๆจึงทำให้ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นในการขับรถอีกครั้งหนึ่งแล้วเวลาก็ผ่านไปจนถึงประมาณวันที่สิบสองซึ่งเขานัดให้ผมไปรับรถวันที่สิบสามมันก็เป็นปกติที่ผมจะต้องทักไปถามใช่ไหมครับว่าเป็นไงบ้างผมก็เลยทักไปในวันที่สิบสองว่าพรุ่งนี้เสร็จตามกำหนดใช่ไหมครับเขาก็ตอบมาว่าเดี๋ยวบ่ายลงไปเช็คให้นะคะว่าเสร็จทันไหมครับแล้วเขาก็หายไปไม่ตอบผมก็คิดในแง่บวกนะครับว่าเขาอาจจะยุ่งๆเลยลืมไปดูรถให้ผมแล้วก็ลืมตอบจากนั้นก็ทิ้งช่วงมาหนึ่งวันนะครับก็วันที่สิบสามนะครับผ่านมาหนึ่งวันซึ่งเขายังไม่ได้ตอบไลน์ผมนะผมก็ทักไปถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างครับทางนั้นก็แจ้งกลับมาว่าอ๋อยังไม่เสร็จเลยค่ะมีเสนอเพิ่มเติมไปใหม่ด้วยถ้ารถเสร็จจะรีบแจ้งไปนะคะอ่าแล้วเขาก็ หายไปผมก็ถามเขาว่าอ้าวตกลงเลื่อนใช่ไหมครับเลื่อนไปวันอื่นใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าอ๋อตอนนี้ช่างกำลังถอดอะไรสักอย่างอยู่ค่ะอ้าวพูดวกไปวนมาผมก็เลยถามว่าจะเสร็จประมาณวันไหนครับผมจะได้วางแผนถูกผมจะได้เลือกวันที่ไปจากนั้นคำตอบก็เหมือนเดิมนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวศูนย์จะแจ้งไปค่ะจากนั้นวันที่สิบห้านะครับผมก็ฝืนใจนะครับทักไปอีกครั้งหนึ่งถามว่าสรุปว่าจะเสร็จประมาณวันไหนครับเขาก็เลยตอบผมมาว่าตอนนี้ช่างกำลังซ่อมกันชนสีข้างหน้าอยู่ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันไหมครับคืออีหยังวะคือผมอ่ะเอารถไปทำแค่อย่างเดียวนะครับก็คือเอาไปทำสีตรงกันชนหน้าอย่างเดียวแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ช่างกำลังถอดกันชนข้างหน้าเอาไปทำสีอยู่แล้วสรุปที่ผ่านมานั้นเขาทำอะไรศูนย์ก็ ตอบกลับมาขอโทษนะครับขอโทษจริงๆครับอ่าครับจากนั้นผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ก็เลยทักไปที่ศูนย์ของ BYD นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นโชคดีนะครับที่เรื่องก็ไปถึงหูของเซลล์ที่ผมซื้อรถมาทำให้เขานั้นช่วยประสานงานให้ซึ่งพี่เขาอยู่สาขาราชบุรีนะครับพี่เขาก็ไปเร่งให้ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเขานั้นแจ้งมาว่าช่างที่ทำสีให้ผมนั้น ลาออกกระทันหันครับเลยกำลังหาช่างคนใหม่ไปทำแทนครับเยี่ยมเลยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยผมขอเอารถออกมาแล้วไปทำที่อื่นได้ไหมศูนย์ก็แจ้งว่าตอนนี้กำลังถอดแล้วค่ะ กำลังทำสีอยู่ใกล้เสร็จแล้ว ครับผมก็เลยทำใจแล้วก็ตอบไปว่าโอเคครับแล้วก็รอนะครับโดยคิดว่าก็อาจจะเป็นอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์คงไม่ได้คิดว่ามันอาจจะได้ในเร็วๆนี้หรืออาทิตย์นี้ในวันเสาร์สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบหกศูนย์มิตซูก็โทรมาประมาณสักเกือบเกือบบ่ายสามนะครับว่ารถตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเข้ามารับได้เลยค่ะเยี่ยมเลยผมก็เลยตอบไปว่าผมกำลังเข้าไปนะครับผมน่าจะถึงศูนย์ประมาณสักห้าโมงนิดๆนะครับพอดีว่าผมอยู่ไกลผมก็ขับรถไปพอใกล้ๆจะถึงประมาณสักเกือบๆห้าโมงพนักงานคนเดิมนะครับก็โทรมาบอกว่าหนูอาจจะไม่ได้อยู่รอนะคะพอดีว่ามันเลิกงานแล้ว เดี๋ยวจะฝากกุญแจแล้วก็ใบประกันของสีนะคะไว้ที่ป้อมยามครับ แหมรอหน่อยก็ไม่ได้เนาะสิบห้านาทีแต่ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเวลาเลิกงานแล้วเขาก็อยากจะกลับบ้านไปหาครอบครัวอะไรประมาณนี้ก็เลยทิ้งกุญแจไว้ที่ยามจากนั้นผมก็เข้าไปถึงศูนย์ก็ไม่เห็นทั้งยามแล้วก็ไม่เห็นทั้งรถก็เลยคิดว่ารถอาจจะอยู่ที่ศูนย์ของ BYD ซึ่งมันอยู่ข้างๆกันผมต้องไปยูเทิร์นมาใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับก็เมื่อไปที่ศูนย์ BYD สิ่งที่เจอนั้นก็คือว่าไม่มีรถรถผมไม่มีในนั้นก็เลยแจ้งไปใน ไลน์นะครับโดยการโทรไปใน ไลน์ที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่าผมจะถามว่ารถผมอยู่ไหนนะครับก็โทรไปสองครั้งก็ไม่มีคนรับสายนะครับเพราะว่ามันเป็นเวลาเลิกงานแล้ว ผมก็เลยส่งข้อความไปนะครับตามนี้เลยว่ารถผมหายผมจะทำยังไงดีผมก็ไปเจอนะครับยามที่ศูนย์มิตซูคุณยามก็บอกว่าเขาได้ให้รถผมเนี่ยกับคนอื่นไป ครับ ซึ่งมีลายเซ็นของคนที่รับรถด้วยนะครับแล้วเขาก็มีการโทรตามหรืออะไรสักอย่างเนี่ยให้เอารถมาคืนซึ่งเขากำลังเอารถมาคืนซึ่งคนที่เอารถของผมไปนั้นคือคนที่เอารถไปซ่อมที่ศูนย์มิตซูนะครับแล้วทางมิตซูเนี่ยก็จะให้รถเอาไปใช้ระหว่างซ่อมแล้วก็เอารถผมไปนะครับโดยที่คิดว่ารถของผมนั้นเป็นรถที่เอาไว้ใช้ระหว่างซ่อมนะครับ แล้วผมก็รอนะครับให้เขากลับมาโดยผมเนี่ยไปทานข้าวกับครอบครัวรอนะครับซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างจะนานและในที่สุดเขาก็เอารถมาคืนซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่เจอคนที่เอารถไปซึ่งยามก็รีบบอกว่าอ๋อเขาขับรถไปได้ไม่ไกลเออเนี่ยเขาก็ขับรถไม่ค่อยเป็นด้วยเลยครับ แล้วก็คิดในใจว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆนี่แหละมันเยี่ยมจริงๆ เลยถามยามว่าคุณให้รถผมไปได้ยังไงทั้งๆที่เขาไม่มีใบรับรถลุงยามก็ตอบผมมาว่าผมก็เอะใจแล้วว่าทำไมเขาถึงขับรถไม่เป็นเข้าเกียร์ไม่เป็นต้องให้พนักงานมาสอนเข้าเกียร์ผมก็ว่ามันแปลกๆใช่ไหม คือลุงยามเขาตอบผมด้วยคำถามอีกทีหนึ่งซึ่ง ไม่เข้าใจผมก็หันไปมองหน้าลุงก็เหมือนหน้าแดงๆอาจจะเขินผมเมาหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับผมก็เลยบอกเขาไปว่าเออถ้าเกิดเขาเอารถผมไปชนหรือทำหายลุงจะซวยเอานะครับคุณลุงช่วยเช็คด้วยนะครับว่าชื่อคนที่อยู่ข้างบนกับคนที่เซ็นมันตรงกันไหมลุงก็ตอบผมมาว่าเขาอายุมากแล้วคงขับไปได้ไม่ไกลหรอกเนี่ยแล้วเขาก็เหมือนขับรถไม่ค่อยเป็นด้วยครับนี่คือคำตอบของลุงยามนะครับผมก็ไม่รู้ว่าหูเขาไม่ดีหรือเขาอาจจะกึ่ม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 แปลกๆรู้สึกว่ายังไงก็คุยไม่น่าจะรู้เรื่องไม่เป็นอะไรนะครับก็โอเคไหนๆเราก็ได้รถคืนแล้วก็ค่อยรอคำตอบจากไลน์ดีกว่าที่ผมได้โทรไปแล้วเขาไม่รับแล้วก็ทักไปแล้วเขาไม่ตอบนะครับว่าเดี๋ยวพอพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะต้องตอบแชทผมแน่นอนเราอาจจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นทางศูนย์จะขอโทษผมไหมหรือจะชดใช้ค่าเสียหายจริงๆมันไม่มีอะไรเสียหายนะครับขอแค่คำขอโทษก็พอแล้วนะครับเขาอาจจะทักมาขอโทษผมหรือโทรมาคุยอะไรสักอย่างนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นซึ่งจากวันนั้นนะครับจนวันนี้ เขาก็อ่านนะครับอ่านแล้วก็ไม่ตอบด้วยผมก็รู้สึกมันเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของทาง BYD นะครับแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของมิตซูด้วยมันอาจจะผิดที่ผมที่ผมเอารถไปซ่อมที่นี่ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้ว่า BYD ที่อื่นนั้นซ่อมเองหรือให้ศูนย์อื่นนั้นซ่อมแบบนี้ทุกคนนั้นอาจไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะครับในเรื่องนี้ตัวผมเองก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมอาจจะผิดไปเองจากประสบการณ์ครั้งนี้ครั้งหน้าผมคิดว่าผมจะทำประกันที่จังหวัดราชบุรีนั้นรับเคลมเพราะว่าศูนย์ที่เราซื้อรถมาเนี่ยจะเป็นศูนย์ที่ดูแลเราดีที่สุดนั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดณตอนนี้นะครับซึ่งผมนั้นพลาดเองที่ไปเลือกประกันที่ไม่สามารถซ่อมในจังหวัดราชบุรีได้ซึ่งทางเซลล์ที่ขายรถให้ผมนะครับก็แนะนำแล้วว่าถ้าเกิดว่าผมทำประกันของกรุงเทพเนี่ยจะไม่สามารถเคลมที่ราชบุรีได้ซึ่งผมก็ลันนะครับผมก็ ดันไปเอาเพราะว่ามันเป็นประกันที่ผมคุ้นเคยและก็ต้องขอบคุณเซลล์ของ BYD นะครับที่ช่วยประสานงานให้ผมแล้วก็รถไฟฟ้าก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีนะครับถ้าไม่ติดปัญหาจุกจิกอะไรพวกนี้นะครับและนี่ก็คือประสบการณ์ในครั้งนี้ส่วนท่านใดที่มีศูนย์ซ่อมดีๆแนะนำกันได้เลยนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่ผมพูดผิดไปก็สามารถคอมเมนต์แจ้งไว้ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางปลอดภัยมีสติในการขับรถถ้าง่วงนอนก็แวะปั๊มสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ